คนมาสายครับคนมาสาย นัดไว้8 โมง มากี่โมงเนี่ยฮะ ดิวสายดิวสาย
วนไปนู่นเลยนะ
พอเองมาพี่ออกแล้วไง
ครับไหม
สวัสดีครับ อันนี้วันนี้
ไม่ต้องสวัสดีละวันเดียวกันไปแล้ววันนี้ อันนี้น้อง
น้องอะไรเอ่ย
ดิวครับผม ขับ R15 ครับ
ใช้มอเตอร์ไซค์ยี่ห้อ
ยามาฮ่า R15 ครับผม
ครับผม
ปี18
กี่ปีใช้มากี่ปีแล้ว
ใช้มาน่าจะประมาณปีกว่าๆ
ปีกว่ารู้จักสภาพ
2 ปีละ
แต่งไปเยอะแต่งไปเยอะ
ใช่ผมเห็นแล้วแต่งเยอะมาก
หน่อยครับผมนิดหน่อยครับ
นิดหน่อยนิดหน่อยเดี๋ยว
ผมนึกว่า R6
พี่นึกว่า R150 มีอะไรบ้างของแต่ง
ของแต่งก็ไม่ค่อยมีอะไรครับก็จะ
ไม่ค่อยมีอะไร
นิดหน่อยแต่งนิดหน่อยครับผม
ดูไม่ค่อยมีอะไรนะ
ก็จะมี
แค่ชุดหน้าก็
ท่อ
Kevlar แล้ว
นิดหน่อยครับเอาพอสวยงาม
รู้สึกว่าถามน้องน้องนิดหน่อยไปเลยนะ
เออ
ก็จะมีเอาชุดหน้านะครับชุดหน้าก็จะมีเป็นจานของโบชิก
แต่งตรงไหน โบชิ
ใช่ครับโบชิหน้าหลัง
แต่ปั๊มเดิมนะ
ใช่ปั๊มเดิม
ปั๊มเดิม
ก็ได้มาประมาณ 2,000 กว่าบาท
2,000 กว่าบาทแล้วก็แต่ไฟเลี้ยวสวยนะไฟเลี้ยวได้จากคนหล่อๆป่ะ
มีสปอนเซอร์ครับไฟเลี้ยว
จากสปอนเซอร์ไฟเลี้ยวแต่จากเอาไปแล้วเหรอจากหนุ่มชอบเล้า
สปอนเซอร์มีไฟเลี้ยวครับ
จากออดี้
หอมหวาน แล้วก็ ชุดหน้าเสร็จ
เฮียเดี๋ยวเมียดู
เดี๋ยวก่อนสังเกตมีตัวดักลมปีกดักลมด้วยข้างหน้า
ได้
ทำเองใช่ไหม
ทำเองครับผมทำเองเลยเป็นอะคริลิกครับแล้วก็หุ้ม
ทำจากอะไร
สติกเกอร์ Kevlar เฉย
อืม
แล้วมีอะไรอีก
พอประมาณพอประมาณ
fairing หน้าเป็นหุ้มคาร์บอน ครับผมแล้วก็เป็นชิลแต่ง
พอเล็กๆน้อยๆแต่ขี่แล้วหล่อ
ใช่
ครับผม
ขี่แล้วหล่อนี่ มีอีกอย่างเลียนแบบตัวพันเลยซื้อ sub tank มาด้วยนะ sub tank ของแท้ด้วยนะใช้งานได้จริงได้ด้วย
เอ้ย <laughs> ไม่ใช่ครับ
ดู sub tank ชุดหน้าเอาอะไรมาทำเอาอะไรมาทำดีกว่า
อันนี้ มันทำยังไงอ่ะมันไม่มีแบบไม่มีบอกคือปั้นกันแบบสดๆเลยแบบปะนู่นแบบ คือทำแบบหล่อนี่ขึ้นมาเลยครับ
150
จริงๆมันการแต่งอ่ะมันไม่จำเป็นต้องแบบเป็นเซตเหมือนทุกคนหรอกบางคนชอบแบบไหนเขาก็ทำตาม DIY อ่ะเอาง่ายๆ
ใช่ครับผม ใช่ครับ
อยากทำไงตามความสุขของเจ้าของรถไง แล้วก็สุดท้ายก็อาจจะมี
เท่านี้
ท่อของ
ก็เป็นทรงอาคา 18 นิ้วครับ
ฟังใช่ไหม
18 นิ้ว นุ่มไหมนุ่มไหม
ใช่ครับ ก็ใช้ได้อยู่ครับ ไม่ลั่น
แต่คันนี้มีไม่เยอะมากแต่แค่ว่าตอนขี่อ่ะมันดูดี
ใช่ครับ
ดูรถใหญ่
ใช่
ธรรมดา R15 พอดูภาพรวมแบบดูหลายๆคันอ่ะมันจะดูเหมือนท้ายเล็กๆมันไม่ดูใหญ่มากนะ
ใช่ครับ ผมก็ไปเสริมใส่เป็นขาตกล่าง ให้มันดูนี่เต็มขึ้นนิดนึง
อกมันสวยนะ อกมันทำให้รถดูใหญ่ขึ้น
ใช่ครับ
เดี๋ยวต้องลองดูตอนเขาขี่
ได้
ตอนดิวขี่มันหล่อนะพอมันมีอกล่างอ่ะมันทำให้ดูข้างล่างมันเต็ม
ครับผม
แล้วดูให้ fairing มันใหญ่ขึ้น
ใช่
ไม่มีอะไรมากคันนี้เล็กๆน้อยๆเอาหล่อๆ
ใช่ครับ
ได้
ได้ แล้วเดี๋ยวค่อยไปดูตอนดิวขี่กันว่าหล่อแค่ไหน
ได้
ครับผม
วันนี้ก็มาพบกับเจ้าของรถ Ninja 650 ชื่ออะไร
ชื่อนุกครับ
นุ
นุก
กเกอร์
สนุก
สนุก
หน้าเอาจะดูแบบดูหวานๆหน่อยนะ
กันหวาน
ขี่รถยี่ห้ออะไร
นินจา650ครับ ปี 15
อืม ปี15
ใช่ต้นปี 15
ทำอะไรไปบ้างวันนี้คันนี้
ถามว่าทำอะไรไปบ้างก็มีแค่เปลี่ยนโช้ค แล้วก็เปลี่ยนจับโช้ค
อืม
แล้วก็เดินท่อ
จับโช้คของ
ใช่ ของ CBR 500 ครับ
500
ใช่
ถ้าขี่มันโอเคไหมโช้ค
ก็โหลดหน้าลง โหลดหน้าลงไป2นิ้ว แล้วก็ยกท้าย2นิ้วก็ถามว่าขับโอเค
อืม
โอเคในระดับ
ด้วยความสูง
ใช่ความสูง
ใช่ความสูงด้วย
ประมาณเกือบ180เนอะ
182
อืม
พอมันยกท้ายขึ้นแล้วกดหน้าลงพอความสูง180กว่ามันเลยทำให้แบบไม่เมื่อยการขี่
ใช่ไม่ค่อยเมื่อย แต่ลงหลุมก็เจ็บนิดนึง
สายกระเด้าอ่ะมันเจ็บ
<laughs> ใช่
ตรงถังอ่ะ
ใช่
ต้องถามนุกก่อนว่าท่านั่งนี่มันสปอร์ตขึ้นไหมพอเปลี่ยนเป็นจับโช้ค500
สปอร์ตมากกว่าเดิม เพราะว่าแต่ก่อนมันจะเหมือนเป็น
อืม
sport touring มีประมาณนี้แล้วก็ใส่ครอบเบาะแค่นั้นเอง
อืม
อ้อมี
พอเล็กๆน้อยๆ
เปลี่ยนวาล์ว
เป็นวาล์ว
ปกติมันจะต้องปี12ถึง16เนี้ย
อืม
วาล์วมันจะพังถ้าเราไม่ได้เคลม
อ่า อืม
ก็คือบอกให้เขาเปลี่ยนเป็นของปี17เลย
เคลมไปเลย
อืม
ใช่อย่างนี้
เพราะไหนๆก็เรียกว่านะเราเอามาใช้แล้วว่าเราเปลี่ยนให้มันเป็นของใหม่ ของใหม่ไปเลยไงมันจะได้แบบไม่ต้องมาเคลมทีหลังไง
ใช่ครับ ใช่ขับมาก็5เดือนก็10,000กว่าโล
โอ้
5 เดือน10,000 กว่าโลนะ
ใช่
ถามว่าออกไปไหนบ้างดีกว่า
<laughs> อ๋อ ก็มี
ไกลไกลสุดไกลสุด
ก็ภูทับเบิก ใช่ภูทับเบิกไกลสุด แต่ก็ขับไปเยอะเหมือนกันนะ แค่5เดือนก็10,000กว่าโลแล้วหมื่นกว่าโล
อืมเยอะขนาดของผมยังเท่าไหร่เอง6,000 7,000โล
เยอะนะ สายออกทริปไงสายออกทริป
ใช่
แต่ไม่เยอะ แต่ของแต่งไม่เยอะมากเน้นใช้งาน
ใช่
ให้มันสมบูรณ์ไง
ค่อยแต่งไปเรื่อยๆแต่บางที
ค่อยๆลงไปเรื่อยๆเอาที่เราใช้งานได้จริงไง
ใช่ ใช่ใช่ครับ
คือแต่งโชว์แล้วมันใช้งานไม่ได้จริงมันก็อาจจะเปลืองตังค์หน่อย
ใช่ใช่
จะเปลืองตังค์อีกคันหนึ่งนะที่ท่อออกข้าง
อืม
จะเป็นเหมือน ER ที่เราเคยรีวิวครั้งที่แล้วอะ
อืม
ที่ท่อออกข้างอะคันเนี้ย เจ้าของร้านชื่ออะไรเจ้าของร้านอะไร
เจ้าของร้าน01ถ้อยเสียครับ
อยู่ตรง
อยู่ตรงถนนเทพรักษ์ครับสี่แยกเทพรักษ์ใช่ครับ
แต่ถ้าใครอยากเดินออกข้างแล้วท่อแบบเดินสวยๆอะแนะนำน้องเลย
ใช่ รีดคอได้แล้วก็กักตุนซีซีไว้
ก็ไม่มีอะไรมากก็ยังไงก็ฝากร้านน้อง 01 ตรง
ได้ครับผม
ได้
เทพรักษ์นะ
ได้ครับ
แล้วก็
ฝากช่องเลย
ฝากช่อง
ฝากช่องเอาช่องอะไรฝากมา
อ่าช่องเทยอง Channel ครับ
ชยอง Channel นะครับ
เดี๋ยวค่อย
ครับ
เดี๋ยวเราแปะ
ขึ้น
ผมเดี๋ยวขึ้นให้
ไว้ให้
ลิงก์ให้
สามารถถามที่เพจได้
ได้
ฝากร้านน้องนุกด้วยนะครับ
ครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
นี่
วันนี้มาพบกับ
วันนี้
Kawasaki ER6N Full Carbon นะฮะ
วัน ไม่วันนี้อีกแล้วเหรอพี่เราสวัสดีหลายรอบแล้วนะ
อ๋อไม่เป็นไรครับผมเป็นคนไทยสวัสดีบ่อยอ่ะแล้วก็เจ้าของรถ ER คันเนี้ยชื่ออะไรฮะ
ผมแนทครับ
เป็นอะไรกับพี่โน้ตครับ
เป็นน้องครับ น้องในสายเอ็นครับ
คันเนี้ยของแต่งเยอะนะอาจจะไล่ไม่หมดเอาเท่าที่ได้แต่แค่ว่าให้ดูภาพรวมว่า
เอา ย่อย่อนะ
เนี่ย คาร์บอนทุกจุด ตั้งแต่เอาง่ายๆตั้งแต่บางคนหน้า ยันบางคนหลังแต่ที่เด่นๆอ่ะ ปั๊มล่าง S พัน เฮียแล้วกูอะไรยังไงแล้วกูพูด
แม่งรีวิวคนเดียวเลยเอามึงรีวิวเลย
ไอ้ยี่แล้วกูพูดเอง
นี่ คนเดียวก็ได้มั้งเงี้ย
อ่ะ
รถใครรถใคร
พี่
แล้วใคร
โนรู้พี่โนรู้ให้พี่โนรีวิวเลย
ผมรู้ แต่มึงมาคุยไหม
อ่ะโอเค
อ่ะนอกจากปั๊มล่างที่เป็นของ S พันแล้วนะฮะแล้วข้างบนอะไรบ้าง
โบเบอร์19ครับ
โบ้ปลอม
โอ้ของแท้ครับแท้เฉินเจิ้นของใช่
อ่ะ
โบแท้ครับ
10A 10A
แล้วก็ตัวขาจับกันสะบัดของไทยแต่ว่ามาเปลี่ยนเป็น YSS ขาจับยกสูงจะได้ไม่บังจอ
อืม
ต่อไปเกียร์ยง
ต่อไปเกียร์โยง RSB
อืม
ถอดขาออกแล้วก็ทำเป็นจับเหมือนพวกตัวพัน จะได้ไม่มีคนซ้อนอยู่แล้วครับผมคน
ไม่มีเมียไงคนไม่มีเมีย
ใช่ไม่มีเมียครับ
ไม่ต้องซ้อนหลังไง
แล้วก็กาด ของ
กาท่อแท้
อาคาโปบิ แล้วก็ท่อ เดินท่อไอเสียจากร้าน01ท่อไอเสียสมุทรปราการครับเป็นท่อวนข้างใน
นี่ครับท่อวนนะครับผมเห็นไหมครับน่าจะเห็นเนาะ
ครับผม ใช่แล้วก็ข้างหลังเป็นกระดองเลยไม่ได้หุ้ม เบาะเป็นกระดองเลยครับ
โอ้อันนี้ทำเองไหมครับ
ใช่เป็นสติกเกอร์พ่นแลกเกอร์อีกทีหนึ่งมันเลยจะขึ้นเงาหน่อย
สวย
ข้างหลังล้อ ZX10 ครับผม ยาง200 Pirelli
อันนี้ต้องถามพี่แน็กก่อนว่ามันวิ่งปกติใช่ไหมถ้าเกิดมีคนสอบถามเรื่องเกี่ยวกับการเปลี่ยนล้อเป็นไซส์200อะไรอย่างนี้ oversize อย่างนี้
มันก็วิ่งปกตินะครับมันไม่ดึงรอบไม่ได้อะไรมากมาย
มันมีปัญหาเลยไหมครับมันมีปัญหาอะไรไหม
ถ้าเป็น arm เดิมจะติดโซ่นิดนึงแค่ลองบูทให้โซ่มันห่างออกมานิดนึง
อืม อ่า
นอกนั้นก็ปกติลงโค้งได้ง่ายๆให้ดูก็คาร์บอนหมดเลยครับอันนี้จะเป็นชิ้น
อะไรอีก
pure คาร์บอนก็ชิ้น pure คาร์บอน2อันเท่านั้น นอกนั้นก็เป็นหุ้มคาร์บอนหมด
นี่รีวิวยังไงก็เยอะ
ไม่หมดแล้วครับวันนี้เพราะเยอะมาก
แล้วก็อกล่างเป็นZ800แปลงรูเอาเลยจะเห็นรูพวกนี้เพราะว่าเราต้องแปลงจุดยึดใหม่
อืม
แล้วก็คันนี้จะไม่เหมือน ER ทั่วไปก็คือท่อออกข้าง
ใช่
ท่อออกข้าง
ท่ออกข้าง เราจะไม่เหมือนใครเพราะนี่มันคือสไตล์ผมครับผม
อ่ะก็ คร่าวๆประมาณนี้
คร่าวๆประมาณนี้เดี๋ยวให้ตา
ใช่
แต่
กล้องรีวิวเอา
ทำไมถึงแต่งทั้งที่แบบภาพรวมอะโดยรวมอะจริงๆมันไป900 800ตัวพันได้แต่ทำไม ยอมแต่ง ER 650
อ่าใช่ครับทำไม
เพราะคันนี้เป็นคันแรกที่ชอบตอนนั้นยังไม่ได้
อืม
ขับมอเตอร์ไซค์คือแต่งรถเก๋งทั่วไปนั่นแหละแล้วเจอมอเตอร์ไซค์ที่ไฟท้ายเป็นหัวใจก็คือ ER นี่แหละแต่ไม่รู้ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าเป็น
อืม
ER ก็เลยคันแรกก็ต้องเป็นรถที่รักก่อนก็เลยคันนี้เลย
อืม
แล้วก็แต่งมาเรื่อยๆใช้มาประมาณ3ปี
ถือว่าของแต่งนี่เยอะมากนะครับพี่โน้ตเนาะ
ใช่เยอะแล้วก็
รีวิวก็ไม่หมดอันนี้
อีกจุดเดียวที่จะให้ดูก็คือ จับโช้ค ER จับโช้ค
ใช่เป็นจับโช้คของ CBR 650
โหลดหน้าลงมานิดนึง
โหลดหน้าลงมา2นิ้วเกือบ2นิ้ว
ถ้าขี่จะหล่อคือจะไม่เหมือน naked ทั่วไปเพราะว่าพอมันมีเกียร์โยงมีจับโช้คอะ การขี่อะ มันจะดูสปอร์ตขึ้น แล้วลมที่จะเข้าหาตัวมันจะน้อยลง เดี๋ยวลองให้พี่แนทลองคล่องให้ดูก็ได้ว่าเวลาท่าขี่อะมันเป็นยังไง
ถ้าขี่เป็นยังไง
ไม่เอากระเด้าถังนะ ภาพรวม
ประมาณนี้
นี่ครับการวางขา
สุดท้ายก็ไม่มีอะไรมากก็จบเพียงเท่านี้ของรถคุณแนทนะฮะ
โอเคครับผม
ครับจบครับผม
Rage on that beat, going crazy.
ของผมเองนะฮะก็คือเป็นรถของพิธีกรเองเป็น Suzuki GSX S750 นะฮะ ก็จริงๆมัน ของผมมันไม่ได้มีอะไรเยอะไงของผมมันเน้นใช้งาน
อืมใช่ไง
เน้นออกไปหาสาวๆไง
จริงไหมเนี่ย
ไม่จริงหรอก จากข้างหน้านะก็จะมีแค่เปลี่ยนไฟเลี้ยว
อืม
การ์ดบังลมข้างหน้า ของอะไรไม่ต้องมาถามผมนะฮะผมซื้ออย่างเดียว แล้วก็ ปั๊มบน R1
ถูกนะครับ
Guide bar ของ K2 แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นลูกเล่นเล็กๆน้อยๆผมทำเอง
นี่ อันนี้ทำเองนะครับ
hardwood แปะด้วยติ๊กเกอร์แล้วก็พ่นเคลือบนิดหน่อยให้มันพอเงา ท่อปลายเรีโอวินแท้ยัดไส้ใหม่พอดีอันเก่าเอามามันเละหมดแล้ว
อันนี้คือพี่โน้ตทำคาวนด้วยใช่ไหม
ใช่ทำคอเดินหักนิดนึงเพื่อให้มันเวลาขี่แล้วมันอั้นนิดนึง ไฟเลี้ยวอันนี้ผมออกมาป้ายแดงผมเจาะเลยนะผมไม่สนใจเลยนะผมเจาะเลย นอกนั้นก็เป็นลูกเล่นเล็กน้อยๆ กันรอยถัง กันสะบัด Öhlins
เออร์ลินนะ
อ่ะฮะแล้วก็ตัวจับกันสะบัด
เป็นของอะไรฮะตัวจับ
ฟากี้
อ๋อปักกี้
สะกดถูกเป้าไม่รู้นะอย่าด่านะ ด้วยตัวรถอะสมรรถภาพมันดีอยู่แล้วงานแล้วก็ไม่อยากเปลี่ยนเยอะอย่างมากถ้าสมมติจะเปลี่ยนอนาคตคือเบรกหมดปั๊มเริ่มไม่ดีเปลี่ยนปั๊มใหม่เปลี่ยนผ้าเบรกอะไรคือแบบแค่พอใช้งานเพราะว่ากำลังเครื่องมันดีอยู่แล้วไงมันเหลือๆแล้วก็ขี่สนุกอยู่แล้วคันเนี้ย ไม่ค่อยอยากทำอะไรเยอะ
แต่ก็ดูแบบเท่และดูเรียบดีผมว่านะสไตล์นี้ เหมาะกับ คนขับก็เท่ด้วย
สไตล์ ก็ธรรมดา แต่ธรรมดารถมันสวยอยู่แล้วก็มีตกแต่งเล็กๆน้อยๆพอให้
ใช่ผมว่าของ
มันเป็นสไตล์เราเฉยๆลูกเล่นไม่เยอะคันเนี้ยเน้นออกหาสาว ไปกับเอ็มอะเอ็มหาสาวอะ
หาจ้า เอ็มไหนไอ้ที่มันขับจักรยานนะ
ที่มันขับ Z900 สีแดงๆอะแต่วันนี้มันไม่มา
อ๋อไม่มา
เนี่ยก็เลยฝากจากวิดีโอเนี่ยแหละ
โอเคครับ
แต่ก็ครับผมไม่มีอะไรของพิธีกรมีแค่นี้แหละแค่พอสวยงาม ครับผม
เรียบๆง่ายๆ
Beat going crazy.
โอ้กุญแจมันเป็น Kevlar
พี่โน้ตนะครับผม จะไปเก็บล่านี่